สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะเรามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มกันต่อครับ กับงานลอกนาฮะ เมื่อวานก็ดูไปแล้ว ผมมัวแต่ไปถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายความคืบหน้าทีมงานครับ ดูดิฮะ กลับมาถึงปุ๊บ ไอ้รอบแรกอะวิ่งคนละสองสามรอบอะได้อยู่ พอนานๆเข้าปุ๊บ ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ไหวครับ ผมก็ว่าแล้วว่าจะวิ่งได้สักกี่เที่ยว ผลสุดท้ายต้องไปเอาดินครับ พอดีเจ้าของที่ให้เอาดินมาปูครับ ดินอยู่ตรงหน้ารถหกล้ออาจารย์เวียงนี่แหละ มันเป็นดินแข็งอยู่ เอามาปูทำทางครับ ทำเป็นทางเมนเลยนะ นี่ นี่เส้นหนึ่ง ตรงนี้ก็เส้นหนึ่งฮะ ทำสองเส้นครับ โอ้โห เมื่อวานนี่ติดกันสนั่นพันพืช เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู อ่ะ เราไปดูกันต่อครับ ดูฝีมือของเสี่ยเต้ย กับการลอกนาครับ มาได้ลอกมานานเหมือนกัน หลายเดือน ไปดูกันเลยว่าฝีมือเป็นไงบ้างครับ นี่ ไอ้ตรงนู้นเลยไม่รู้จะเข้าไปเอายังไงฮะ แต่ทำทางไว้แล้วเมื่อวาน โอ้โห งานนี้ฝุ่นกระจายครับ ต้องขยันเป่ากองเป่าหม้อน้ำนะ ไม่ขยันไม่ได้ครับ งานลอกนานี่ มีแต่ฝุ่น มีแต่พวก เศษหญ้า เศษฟางข้าวเยอะครับ โอ้ ถ้าตรงเนี้ย สบายเลย แต่ถ้าเข้าไปเอาข้างในนี่จะหนืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือเสี่ยเต้ย แหม เนียบเลยฮะ ดูฮะ ดูครับ โอ้ เสมอเลย เสมอไม่เสมอเนี่ย ตอนนี้ยังดูไม่ออกหรอก แต่ถ้าฝนตกทำนามาเนี่ย จะรู้เลยว่าเสมอไม่เสมอ แต่นี่มองด้วยสายตาแล้ว ใช้ได้อยู่ครับ เจ้าของก็มาเดินดูว่าใช้ได้อยู่ แล้วจะให้ต่อฮะ ลอกนาแปลงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ นี่ ทางด้านซ้ายนี่ ที่สูงนี่เป็นเมตรนี่ ให้ลอกต่อนะครับ เห็นฝีมือเสี่ยเต้ย เอาไปเลย จัดไปเลยครับ อีกประมาณไร่สองไร่ฮะ ตรงนี้ฮะ ที่มีฟางข้าวขึ้น นี่ก็จะลอกต่อเหมือนกันนะ ทีแรกบอกว่ายังไม่ให้ลอก พอเห็นฝีมือเสี่ยเต้ยไปปุ๊บ เอาไปเลยว่างั้น โอ้โห ได้งานต่อฮะ อ่ะ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ยังคงหนาวครับ หนาวเหมือนเดิม อ่ะเต็มแล้วครับ หัวหน้าเบิร์ดคิวแรกไปแล้วครับเมื่อวานก็เปิดคิวแรก แหมเป็นตัวแทนของบังลุยเลย บังลุยก็ ชอบเปิดเป็นคันแรกตลอด นี่รถหกล้อดั้มก็ มาจอดรอกันแล้วฮะ หกคันครับวันนี้มาพร้อมเพรียงกันเลยหกคัน ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนนะ แต่ด้านหลังของเจ้าก้านยาวนี่เป็นเมตรเลยฮะมีแต่ดินทรายครับมันไหลลงมาฮะ มาถมที่นาก็เลยทำให้มันตื้น ก็เลยต้องลอก ให้มันน้ำได้ขังตรงนี้น้ำไม่ขังเลยเจ้าของว่า ขังเฉพาะด้านล่าง อืม นู่นตรงที่หัวหน้าวายมานั่นคือระดับน้ำขังอยู่เวลาทำนาฮะแต่ตรงเนินนี่มาปุ๊บไม่มีน้ำขังเลย เลยลอก ดีนะ ที่มีดินตรงนั้นเอามาทำทางครับ ถ้าไม่ทำทางนี่โอ้โห ได้เสียตูดเสียท้ายกันทุกคันนะ ถูกเจ้าก้านยาวนี่ดันทุกคันเลยเมื่อวานนี้ มันนืด ก็ยังว่า เจ้าก้านยาวนี่กดจิ้มดูโหเกือบมิดบุงกี ว่าแล้วว่าจะได้ทุนละกี่รอบ แต่สุดท้ายเราก็แก้สถานการณ์ได้ อ่ะเอื้อมถึงไหมล่ะ โอ้เกาะมาเลยครับเกาะมาเลยเอื้อมไม่ถึง <laughs> เสี่ยเต้ยใช้เกาะมาเลยฮะ นี่เพราะว่ามันถอยไปครับตักไปถอยไปตักไปถอยไปครับ เอื้อมไม่ถึงเลย จับกดดึงมาเลย ดึงเข้ามาเลยฮะ อ่ะ เมื่อวานนี้น้องวิทย์นี่ขาประจำครับติดเยอะที่สุดในบรรดาทีมงาน อาจารย์เวียงนี่ติดน้อยนี่ผู้มีประสบการณ์มากก็อย่างนี้แหละ จะรู้หลักรู้เหลี่ยม ว่าตรงไหนไปได้ตรงไหนไปไม่ได้ฮะ แต่น้องวิทย์นี่ประสบการณ์ยังน้อยเลยติดมากกับเพื่อนหน่อยเมื่อวานนี้ วันนี้ก็คงจะไม่หมดนะครับ ลอกนา แต่ถามว่า งานมีไปเรื่อยๆไหม ดินแบบนี้ผมบอกเลยครับว่า ไม่พอหรอกครับ ขนาดหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวก็ล่อไปแล้ว จองไว้แล้วสามร้อยเที่ยวแล้วฮะ นี่ขนาดแค่หมู่บ้านเดียวนะ และดินเหลืออยู่ประมาณเท่านี้ เนี่ยเป็นอะไรที่ชาวบ้านชอบมากที่สุดเลยแถวบ้านผมนะ สำหรับหน้าดินเนี่ย ขายง่ายครับ ขายง่าย เมื่อวานนี้ก็ล่อไป ตกร้อยกว่าเที่ยวครับ เมื่อวาน วิ่งระยะทาง ไม่เกินสองร้อยเมตร ล่อไปร้อยกว่าเที่ยว ถ้าไม่แต่งทางนี่เมื่อวานนี้ผมว่าเฉียดเกือบสองร้อยนะเสียเวลาต้องมาแต่งทางนี่ฮะทำทาง อ่ะเต็มแล้วครับจันเวียง โอ้เสมอเลยนะ นี่ฮะ เจ้าของเห็นถูกใจเลยว่างั้น ไอ้ที่แรกเราก็บอกว่าทำไมตัวเนี้ย นายตรงเนี้ยมันสูงทำไมไม่ปรับลงล่ะ บอกว่ายังหรอกยังหรอกครับ แต่พอเห็นฝีมือเสี่ยเต้ยไปปุ๊บตัดสินใจเลยว่าเอาออกเลยตรงนี้เอาออกเลย ลอกให้ลอกเลยครับ อ่ะเข้ากันมาเรื่อยๆฮะ หัวหน้าวาย น้องนัด ทางดื้อๆนี่หมดแล้วนะ เมื่อวานนี่ วิ่งแบบดืดๆแบบเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเนี่ย แต่วันนี้หมดแล้วเพราะว่าเราทำทางไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องออกห่างๆครับอยู่ใกล้ไม่ได้ฝุ่น เมื่อวานนี้เป่ากันเลยนะ เป่าวันต่อวันกันเลยฮะ เป่ากองครับ ฝุ่นเยอะจริงๆอ่ะ ตรงนี้จะเป็นดิน หน้าดินซะส่วนใหญ่ฮะแต่ถัดหลังจากเจ้ากันยาวไปที่เนินสูงๆนี่ จะเป็นดินทรายเยอะเพราะว่า ไหลมาจากข้างบนนี่แหละมา ทับถมอยู่ในนาเขาครับ อ้าวอ้าวอ้าวนี่เห็นไหม <laughs> เมื่อวานนี้ล่องยางลึกเลยนะฮะ ล่องทางวิ่งนี่ยังลึกเลย นี่ถ้าไม่ได้ดินตัวนั้นมาปูดิ คงจะวิ่งแบบยากๆกันเลยฮะเมื่อวานแต่ได้ดินตัวนี้มาปูแล้ว ทำให้วิ่งคล่องขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวซูมมองให้เห็นเลยนี่ เสมอไม่เสมอ อ่ะ เดี๋ยวก็เหลือน้องนัดเรามาบักต่อซูโม่ หกคันครับวันนี้ทีมงานเราปีนี้ฤดูกาลนี้วิ่งหกคันครับนี่เห็นไหมบ้านคนวิ่งไม่เกินสองร้อยเมตรครับ ร้อยเมตรก็เข้าหมู่บ้านแล้วผมเผื่อเป็นสองร้อยเมตรครับกะวนในหมู่บ้านพร้อม วิ่งระยะทางแค่นี้แหละ อย่ามาดูด้านหลังนี่ โอ้โหฝุ่นละตลบอบอวนเลย เนี่ย ข้างหลังนี่ ยังหนาเลยนะเนี่ย ตรงนี้ความลึกอยู่ประมาณเมตรหนึ่งได้ลอกออกฮะ มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยฮะตรงบริเวณนี้ นี่ทางที่บักตอซูโม่มานี่เสี่ยเต้ยก็ทำทางมาเรียบร้อยแล้ว นี่เอ๊ะ บักตอซูโม่มาขอเข้าช่องนี้ดีกว่าทางนั้นมันเริ่มน่วมมาทางนี้ดีกว่าฮะ อ่ะเต็มแล้วครับน้องนัทไปได้เปล่า เราต้องคอยดันท้ายช่วย ฮึบฮึบ ฮึบ เออ แต่บักต่อซูโม่เกาเกมครับไม่เข้าช่องนั้นนะนี่นี่มาเข้าช่องนี้เพราะทางนี้มาทำทางไว้แล้วฮะนี่ เราทำทางเมนไว้สองเมนเลยฮะ นี่ถอยมาอยู่เมนนี้เลย เพราะว่าเราปูทางไว้แล้วตรงนี้ ไอเมนนี้ไว้สำหรับดินด้านหลังทางนี้ฮะ ส่วนถนนที่ทำไว้ทางนู้นทางทางนู้นเอาไว้แถบนู้นครับ เออไว้สองทางเลย อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวนะครับ กับภารกิจลอกนาฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ